เดินทนได้2รอบครับประมาณ 5 กิโล 8ครับ ยังหายใจได้สบายๆนะครับ พูดก็ปกตินะครับดูนะฮะ หายใจได้คล่องเลยนะครับ ไหนลองถามคนที่ไม่ใส่ พลาสติกครอบปากสิเป็นไงบ้างครับ หืม
มีอะไรคะ
<laughs> เป็นไง
ไม่มีอะไรค่ะ สบายดีค่ะ
สบายดี แต่เวลาวิ่ง
ถอดหน้ากากเป็นพักๆค่ะ
เวลาเดินต้องถอดหน้ากาก
เป็นพักๆค่ะ
ตลอดเลย
ไม่ตลอดหรอกค่ะ <laughs> ช่วง
ถ้าใส่
มันหายใจแล้วเนี่ยมันติดแมสเห็นไหมคะ
พลาสติกครอบปากได้
เนี่ย หายใจเข้าแล้วแมสมันปิดจมูก
ใช่นี่เห็นไหม ดูความแตกต่างนะครับ เวลาหายใจเข้าออก
คือถ้าเราไม่ออกกำลังกายนะคะ ไม่มีเอฟเฟกต์ค่ะ เพราะว่าเราไม่ได้ใช้ออกไม่ได้หายใจเร็วหายใจแรง แต่พอวิ่งมันหายใจต้องเร็วต้องแรงขึ้น
นี่จะมี
ทำให้ หน้ากากมันมาติดกับที่ช่องจมูกทำการหายใจเนี่ยไม่คล่องไม่สะดวกครับ
เมื่อปนกับ ยิ่งปนกับเหงื่อด้วยใช่ไหมนะ
ไม่มีเหงื่อครับ เป็นคนไม่มีเหงื่อครับ
อ๋อไม่มีเหงื่อแต่ว่าก็
หายใจไม่สะดวก
เวลา มันไม่มีพลาสติกครอบปากเนี่ย เพราะไอ้แมสเนี่ยมันจะสัมผัสที่จมูกกับปากโดยตรง
ใช่ครับ มันตัวมันจะดูดครับ มันมี pressure ครับ
ใช่
หายใจแรงๆเข้ามันก็จะดูด
ใช่
ตัวกระดาษตัวแมส
ก็ได้ออกซิเจนไม่เต็มที่ก็เหนื่อย
ทำให้กระดาษเข้าไปอุดจมูก
ใช่แต่อย่างนี้
ให้ออกซิเจนไม่เต็มที่ทำให้เหนื่อยเร็วเหนื่อยมากขึ้นค่ะ
เห็นไหมอย่างเงี้ยพูดได้ดีเลยนะใช่ไหมหายใจได้คล่องด้วย
ค่ะ ค่ะ
พี่มีเหงื่อเยอะๆเนี่ยก็ยังไม่มีปัญหาในเรื่องของการหายใจ
ค่ะ
นะ
เป็นไงคะ ได้ค่ะ เป็นพรีเซนเตอร์เท่าไหร่